ก็โอเคนะผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะชวนในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบสี่จุดหกศูนย์จุดห้า นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะเอา พี่ชายของฟีเจอร์นะครับผมก็คือฟีเจอร์ นะ ไป จบแบบนี้นะครับผมโดยการไปฆ่ามังกรนะฮะ ไปใส่ชุดให้พร้อมครับผม นะครับผมตอนนี้ผมได้เตรียมพร้อมอย่างมาก อ่าธนูก็มีพร้อมนะ บล็อกต่อพร้อม เรือไปกันตก เรือน่าจะกันตกมาได้งั้นเราเอานี้กันตกแล้วกัน ขนมปังฮะเดี๋ยวเนื้อไป เอาน้ำเอาทีนทีมาพร้อมครับผม อ่ะพร้อมมากๆเลย อุ๊ยตอนคืน ไปกลับ <laughs> นอนก่อน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ อัดคลิปนะลืมนะ ไม่ใช่หรอกลืม แล้ว ทางไปเราอยู่ไหนอ๋อนี่จี อาทิตย์ที่แล้วลืมนะครับผม ลืมว่าแบบเออต้องอัดคลิปด้วยนะก็ต้องขออภัย ทุกคนด้วย นะขออภัยเป็นอย่างสูง ลืมจริงๆ โอ้ จัดได้ไหมเนี่ย แปลกๆเลย ช้าๆนะ อ่ะเจอละ ได้ทำการขุดเอาไว้นะ ตอนแรกที่ผมเล่นไปแล้วตายน่ะเออ โคตรสวยเลย เราจะไปทางซ้ายกันนะ อ่ะเฮ้ยเจอเลย นี่ครับผมได้ทำการนี้ไว้แล้ว จำได้แล้วครับตอนนั้นผมไอ้นี่ ไปเดอร์โผล่ไปแล้วอยู่ดีก็โดน Enderman ฆ่าตายเลย โคตรซวยตอนนั้นอะ ไม่รู้ทำไมนะ ยังไม่ได้มองหน้ามันเลย อย่าอย่ามองกู ขอร้อง โอเคก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้ครับพี่น้อง ก้มหน้าเฮ้ยตีกูตะพี่อะไร โอ้ขอโทษครับ มาดิวะ อู้จะตายตายเพราะโดน Enderman ฆ่าเนี่ยแหละ อ่าไอ้นี่เล่นฟาร์มนะไอ้นี่เล่นฟาร์มนะมาดิวะมาดิวะสองตัวกูไม่เว้นอ่ะมาดิอู้สามตัวแล้วเนี่ย อุ้ย หลังเข้า เออโดนได้ไหมฆ่าตายครับพี่น้องได้นี่แหละจุดจบ ไม่กระโดนฆ่าตายอ่ะไม่ได้มองหน้ามันเลยอยู่ดีก็ ใส่ต้องแบบ เฮ้ย นะผมผมยังมือใหม่นะก็ยังเล่นแบบกระจอกเงาเงา โอเคเราจะเล่นเล่นแบบ free running นะ ไม่ใช่ดิเรียกว่าอะไร speedrun นะ speedrun ต่อบล็อกขึ้นไปตีเลยฮะ อุ้ยอุ้ย ติดโอ้ ติด แม่งเอ้ย โอ้ติด อ่าโอเคไม่ได้มองนะ ก้มหน้าอย่างเดียวครับตอนนี้ นี่ตอนแรกที่ตกตาย ไปใส่ของเรา โอเคไป โอเค อุ้ย มังกรตีกับตายบ้าเอ้ย อุ้ย เฮ้ยสเต็ปเทพครับพี่น้อง ไม่ตาย จี ใส่ใส่ก่อน ก้มหน้าอย่างเดียวครับตอนนี้ ถึงยังวะยัง โอเค เนี้ย นี่ยิงแม่งเลย ไม่โดนด้วยนะ สวย อุ้ยอุ้ย Jesus โอเค อ้อจะตาย ไปเลยนะขอยืมก่อน โอเคเราเลื่อนเราเลื่อนเรียน สเต็ปเมื่อกี้โคตรเท่เลยฮะ มาดิวะ กระจอก จีสโอ้โห เออเรา มีคนลงไปแล้วเราลงก่อนดีกว่า โอเคชิวๆฮะ เดี๋ยวขอขึ้นก่อน เก็บน้ำดิ เฮ้ย เออค่อยลงไป โอ้ยโอ้ย เออ เวรกรรม มาดิวะมาดิวะ ไอออน ไอออนไอออนเฮ้ยไม่ไม่ถนัดเลย โดนผีเล็กตีตายก่อนไหมเนี่ย เออ โดนโดนผีน้อยตีตาย อาวุธก็ไม่มี ตายโดยซอมบี้โอ้ จบแล้ว ต้องเจออะไรกันอย่างนี้กันแล้วเนี่ย เสียเวลาแล้วเนี่ยเสียเวลามากเลย เราไม่มีอาวุธด้วยไงอาวุธแตกกันนู่นหมดเลย ไหนผีมึงอยู่ไหนมาดิหืม หืม หืมไม่ไหวแล้วนะร้อนแล้วนะ เนี่ยร้อนจริงๆแล้วเนี่ย มาดิวะมาดิวะไอ้กระจอกก็มาครับไอ้จอกก็มาดิไอ้จอกก็มาดิไอ้จอก นี่โดนรัวโดนโดนยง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 ชนอ่ะยงชน จะเข้าก็จะตายแล้วเนี่ย แต่ไม่ครับผมเข้า Ender วิ่งก้มหน้าอย่างเดียว ยังไม่มองนะกูยังไม่มองนะ โอ้ย โอ้ อยู่ดีๆมังกรมาเสย บ้าเปล่าไอ้ชาย เจอเจอหมาป่าวะ จำได้มีกระตุกอยู่ สวัสดีครับงานนี้มาเพื่อขอเพื่อนเริ่มงานหน่อย เจ้าหมาน้อย เออ มาดิวะไอ้กระจอก ก็มาดิวะไอ้กระจอก ก็มาดิมาดิระเบิดเออ สวยไป เดี๋ยวพ้นลมทีมแล้วครับ สเกลอุ้ยโอ้โหโดนกลางกาด สองดอกด้วย จะมามึงตายเข้ามาก่อน ตามมาอยู่เปล่าจะมา โอเคสวย speedrun ครับ speedrun ตายกี่รอบเนี่ย มา speedrun นะ speedrun เฮ้ย บล็อกบล็อก ไม่ไปตรงนี้ ไปใส่กอก่อน ฮะ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ What the fuck นอนกันเดี๋ยวแต่เช้า เออ ตายโดนอะไรอ่ะ แล้วหมายังอยู่ไหมเนี่ย อ๋อหมาวับเรื่องที่โอเคสวย โอเคใส่กอก่อน โล โอเคมา ยาวๆฮะยาวๆ อุ้ย เอ้ยป่าแล้ว what the fuck กดแล้ว เฮ้ยก็กดวางแล้วอะ อะไรอะ อะไรกันครับนี่ อะไร เฮ้ย Jesus บล็อกบล็อก อ่ะขอบล็อกก่อน ตายที่เดิมกี่รอบวะเนี่ย ต่อขึ้นเลย อาถรรพ์อะไรเนี่ย อาถรรพ์อะไรกันวะ นี่ตีเล่นแม่งเลย อ้าว ไม่น่าตีเล่นเลยกู โอ้เกิน โอ้ยโอ้ย โอ้โหเล่นอย่างนี้ไอ้บ้า เฮ้อเฮ้อเล่นอย่างนี้เลยวะ เกินไปวะ เออ ไม่อย่างงี้เพิ่งคิดได้ตอนยี่สิบสิบเก้านาทียี่สิบ บ้าเปล่า run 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 นี่ไงสเกลดักหน้า โจ๊กไปหนึ่งสเต็ป อ่ะมันมีทางไปด้วย กูไม่มายุ่งกับมึง วิ่งดีวะ save แล้ว save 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 ไปเลย เงยหน้าวิ่งอ่ะทำไมอ่ะ เงยหน้าวิ่งอ่ะทำไมหรอ โอเคจากนั้นก้มหน้าวิ่งเหมือนเดิม Ender Dragon เลือดไม่ลดครับพี่น้องไม่เลือดไม่ลดเลย อาถรรพ์อะไรวะตรงนั้นอะ ฮึ อยากจะรู้จริงๆ มีของอะไรเหลือไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวโอเค ยังดีที่มีของเหลืออยู่ เมื่อคืนก็ตรงนั้นอะ อุ้ยอุ้ย พ้าวโอ้โหไอ้ป้าเอ้ย ผมไม่ไหวละขอเปิดโปรหน่อยแล้วกันเฮ้อ ไม่ได้กลัวอะไรมึงหรอกนะมาเปิดโปรแป๊บนึง ในชุดกอเพชรแม่งเลย ดาบเออ ดาบเพชรแม่งเลย ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเอาเอาธนูยักษ์แม่งเลย มาดิวะ เนี่ยกูไม่ได้กลัวอะไรมึงหรอก กูแค่สู้มึงไม่ไหว อืม นี่บอกบอกเพชรต่อแม่งเลย อ่ะธนู มา ซุปเปอร์แอปเปิลทอง มา มาดิ เอ้ยมา มาเลย มาขอให้มา ไม่ไหวละกูร้อนละ อ่ะแล้วสุดกูลืม ไม่ได้มองนะไม่ได้มอง มาดิวะ เอ้ยชุดเกราะเพชรกูก็มีเนี่ยมาดิ อยู่ไหนมา มาดิวะ Ender Dragon อะ ไหน อ่าฮะไอ้นี่ Ender Pearl อยู่ไหนวะ Ender Pearl อยู่แถวนี้ ดูกูต่อดิ โอเคสวย Ender Pearl Ender Pearl ลงมา เบรกนี่กูมาเป็นไง ทัทเทอร์ มาอ้าว ไอ้เย็ดเค อุ้ย อ้าว ไม่ตาย มาดิวะ Enderman อ่ะไอ้สัตว์ไปไหนมึงขึ้นมามึงขึ้นมามาตัวโดนกับกูอ๋อโอเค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 ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวกูมองไม่เห็น อื้อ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  แรงกว่านี้มีอีกไหม อยากเจอว่ะ โอเคจะหมดแล้วเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวนะ เวรกรรม ขุดยาวเลยอะที่ขุดมาวะ ไม่มีด้วยที่ขุดแม่งเอ้ย อ้ายเวรกรรม อย่า กูต้องตีใหม่นะเนี่ย เออ สวย โอเค ปึ๊บ อ้าว อยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย มาพิมพ์คำสั่งแม่งเลย ครับ give pickaxe อ่าฮะอ่าฮะ เออขนาดจะไปกูสู้ไม่ได้ เอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยมึงเจอพลังของพระเจ้าหน่อยเป็นไงฮึ พระเจ้าซีสั่งการเร็ว พระเจ้าซีเข้าสิงเร็ว มามึงอยู่ไหนมา พระเจ้ามาแล้วเว้ย กูกลายเป็นเทพเจ้า กูคือเทพเจ้า มา กูคือเทพ ไม่ ไม่ เออ ไม่มีอะไรทำเลยไม่ได้หยุดกูได้ กูคือเทพกูสั่งการทุกอย่าง มา ไม่ไหวแล้ว ไหนไปเช็ค มา มึงอย่าพึ่งไปดิมึงหนีอ่ะไม่ไหวเลยมึงอ่ะ มาดิวะ กูก็ไม่ได้กลัวมึงหรอกนะกูกลายเป็นเทพเจ้าแล้วเนี่ย กูอัปเกรดเข้าใจไหมเขาเรียกว่าอัปเกรด อ้าว กูเสียระเบิดฟรีนะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหมันมาระเบิดหายเกลี้ยงโอเคมาแล้วใช่ไหมมาดิมามา ระเบิดดิพ่อมึงโอ้โหระเบิดช้าชิบหายเลยไอเวน มาบินมาเมื่อไหร่มา กลับมาละกลับมาละอ้าวเอาไอ้เหี้ย กูเอาหมัดเนี่ยกูเอาหมัดของเทพเจ้า เคยลิงลิ้มรสหมัดของเทพเจ้าหรือยังหมัดที่มึงไม่สามารถทำอะไรกูได้ มา ไปไหนไอ้มังกรกระจอก มันคือหมัดของเทพเจ้า เป็นไงล่ะ ลิ้มรสเป็นไง เฮ้ย ไอ้อ่อน โหบินหนีไปไหนล่ะมึงเออ เป็นได้แค่มังกรอย่าคิดสู้กับพระเจ้า ต่อยมึงจนตายก็ได้ แต่มันดูไม่มี damage เลยวะ จุดระเบิด ระเบิดแม่งไม่ระเบิดสักทีแม่งหนีไปเร็ว จุดไปรอแม่งเลย มาดิ เออเออ ไม่ระเบิดนะใช่ไหมมึงอ่ะ ไม่ตายเหรอ เจอนี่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 ระเบิดรัวๆระเบิดรัวๆระเบิดรัวๆนะกูวางไม่มีหยุดไม่มีหย่อน มาดิกูระเบิดเรื่อยๆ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 มาดิ เฮ้อมาดิกับดักรอมึงอยู่ อ้าว เออมาดิมาดิเออเอาบินหนีบินหนี เธอ มาดิวะไอ้กระจอก อ้าวแบตหมดโอเคขอเติมแป๊บเติมแบต ไหนล่ะ แล้วมันไม่เอ้ย มันจะตายแล้วมันระเบิดเออเออเออ อ่ะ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 ไอ้มังกรกระจอกเจอพลังแห่งเทพเจ้า เป็นไงล่ะ ตูม ไปจบแล้ว โอ้ โห จบแล้วครับผมสำหรับ เรื่องของเกม Minecraft ผมฟีเตอร์พี่ชายของฟีเจอร์ก็ได้กลายเป็นเทพเจ้านะผมแล้วก็ได้ทำการ ครองของโลกนะครับผมแทนมังกรเอนเดอร์นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Minecraft หนึ่งจุดสิบสี่จุดหกศูนย์ นะครับผมที่เราได้เจอกันฮะ อย่างฟีเตอร์ก็ได้กลายเป็นพระเจ้านะครับผม นะก็จบไปละ มีสคริปต์ด้วย อ่าก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ